หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ศาลาร่วมใจนะ ตลาดนี้มีวันอังคารกับวันศุกร์นะครับเป็นร้านแซ่บซีดมะม่วงปูม้าชลบุรีนะครับ ไปเดี๋ยวพี่หนุ่มพาเข้าไปทักทายน้องปุ๋ยนะ ไปดูยำแซ่บๆกันนะครับ น้องปุ๋ยสวัสดีครับ นี่
หอยแครงไม่ใส่ยำใส่ปลาร้าได้ ไม่ใส่ปลาร้า ใส่ข้าวโพดมะม่วงเลยเนาะ หอยแครงกุ้งสุกมะม่วงข้าวโพดจ้ะไม่ล้า
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ปูม้ากุ้งกั้ง
ปูม้ากุ้งกั้งเลย นะเพิ่งจะได้เห็นเมนูนี้นะ เห็นแต่น้องปุ๋ยลองนะปูม้ากุ้งกั้งนะขาดหอยแครงไปอีกหนึ่งอย่างนะ
สั่งได้ค่ะ
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
มี150ค่ะสามอย่าง
150 บาท กระมังใหญ่กว่าเดิม โอ้โหล้นถ้วยเลย150 บาท
สั่งได้นะคะปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
นี่น้องปุ๋ยเอามาให้ดูโอ้โหนี่นะจุกล้นถ้วยเลย150 บาท สียังไม่ซีซาร์เท่าไหร่นะวันนี้นะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเผ็ดน้อย
สั่งได้ค่ะปูม้า
นี่ยำหอยแครง
แครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
ร้านนี้เขากำให้แบบไม่ต้องนับตัวนะ ไม่ต้องคำนวณแล้วว่ากำไรไม่กำไรนะ นำอย่างเดียวเป็นภาษาอีสานเขาบอกนำใส่อย่างเดียวนะ
เลือกรวมได้เลยนะคะเลือกได้สั่งได้เลยนะ
นะร้านนี้เป็นหนึ่งร้านนะพี่หนุ่มแนะนำเลยนะครับรสชาติเรื่องรสชาตินะ แซ่บซีดสะใจจริงนะ สมชื่อร้านนะครับแซ่บซีดมะม่วงปูม้าชลบุรีนะครับ ใครมาชลบุรี วันอังคารกับวันศุกร์นะแนะนำให้มาลองชิมร้านนี้นะครับ อันนี้เป็นหอยแครงกุ้งสุก แบบนี้จะ100 บาท นะยิ่งสั่งเยอะยิ่งได้ถูกบอกเลยร้านนี้
หอยแครงกุ้งสุก
น่ากินมากทุกคน นี่น้องปุ๋ยน่ารักมากยกไม่ดูเลย ต่อด้วยอะไรครับ
พี่หนุ่มมาถ่ายนี่มีม้าแคงกับกุ้งสดค่ะ
อะไรนะม้าแคงกับกุ้งสด
ถ้าพี่หนุ่มมานี่ลูกค้า FC จะได้ดูแต่หอยแครงเยอะสุด
<laughs> หอยแครงกับหอยนางรมนะ เป็นยำกุ้งสด60 บาทนะครับเมนูนี้ นี่น่ากินมาก
ด้านหลังสั่งได้นะคะว่าไงจ๊ะ ปลาร้าไหมคะ เดี๋ยวหนูสดด้วยนะ กุ้งปลาร้าน้องด้านหน้านะยำเลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นยำปูม้านะครับ
กุ้งปลาร้าน้องนักเรียนด้านหน้านะคะ
อันนี้เป็นปูม้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ปูม้าหอยแครงค่ะ
ปูม้าหอยแครงนี่ คนซื้อเริ่มฉลาดนะอย่างเดียวไม่สั่งสั่งสองอย่างนะ ได้ลดไป20 บาท เมื่อก่อนร้านน้องปุ๋ยจะขายเมนูละ50 บาทนะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเมนูละ60 บาทแต่ถ้าสั่งสองอย่างยังเหลือ100 บาทเหมือนเดิมนะครับ นี่
ได้ค่ะหนูเอาตั๋วกลับมาเอานะ
เพราะว่าลูกค้าตอนนี้เริ่มตามน้องปุ๋ยทันแล้วสั่งเอาสองอย่างคิด100 เดียวเหมือนเดิมได้ราคาเดิมนะ
แม่ค้าอยากให้ลูกค้ากินเยอะก็เลยบังคับ
<laughs> บังคับลูกค้าไปในตัว
ประหยัด สั่งได้นะคะปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
นี่ ที่ร้านนี้ก็จะใช้พริกสองอย่างนะ รับรองได้เลยว่าแซ่บซีดสะใจแน่นอน นี่ให้ดู100 บาทนี่
กุ้งปลาร้า
นี่ น่ากินน่ากินทุกคน อันนี้เป็นกุ้งสดหอยแครง
ลูกค้าเผ็ดน้อยนะ
นะถ้าใครจะมานะวันอังคารกับวันศุกร์นะถ้ามาชลบุรีนะหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงนะมาได้นะศาลารวมใจนะครับลอง มาตำกันดูนะร้านนี้นะ รับรองว่าแซ่บซีดนะ สะใจแน่นอนนะ ถ้าใครมาแอดรับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนร้านนี้นะเรื่องรสชาตินะครับการันตีเลยนะครับ แหมวันนี้พี่หนุ่มเชียร์จัง จ้างพี่หนุ่มมาเท่าไหร่เนี่ย ฮะจ้างพี่หนุ่มเปล่า ไม่ได้จ้างนะ
ใจ
ฮะ
จ้างด้วยใจอย่างเดียว
จ้างด้วยใจนะครับ <laughs> เดี๋ยว FC จะบอกว่าเชียร์จัง
ต้องมาพิสูจน์ต้องมาพิสูจน์
พี่หนุ่มกินแล้วโอเคเลยร้านนี้รสชาติ
แต่ละร้านจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองต้องมาลองดูค่ะ
ใช่เผื่อคุณจะถูกใจร้านนี้ก็เป็นไปได้ ต่อด้วย กุ้งสดปลาร้านะครับ นี่
ฟ้าสั่งได้นะคะ
สั่งได้เลยนะครับ ต่อด้วยปูม้ากุ้งสดนะ อันนี้คือทำไว้แล้ว
แกะกุ้งกับปู
แกะกุ้งกับปูไว้แล้วลูกค้ายกเลิก นี่ต่อได้เลย
ไวหน่อย
นี่เติมปูอีกแล้วให้ดูนี่โอ้ยปูสดๆนะ นี่เติมกันขึ้นมาอีกแล้ว นะไม่ได้หมดเท่าที่โชว์นะ ทุกอย่างมีเติมนะครับนี่
ใส่ปลาร้าไหม ยำเลยเนาะ
ต่อด้วยยำอะไรครับ
หอยนางรมกั้งค่ะ
หอยนางรมกั้งนะครับนี่ถ้าพี่หนุ่มมาไม่มีหอยเป็นไปไม่ได้นะต้องมีนะแล้วก็จะหอยใหญ่เหมือนเดิมนี่ ทั้งใหญ่ทั้งขาวนะ คลิปที่แล้วบอกน้องปุ๋ยบอกว่าถ้าหอยไม่ขาวไม่ได้ออกจากบ้านนะ
พ่อค้านะ
<laughs> ฮะ
พ่อค้าไม่ได้ออกจากบ้านต้องรับผิดชอบ
<laughs> ต้องรับผิดชอบนะ นี่โอ้ยกั้งสดมาก นี่เป็นหอยนางรมกั้งเมนูนี้ก็จะ100 บาทนะครับ
ยำไหมจ๊ะ เขาสั่งได้เลยจ้า
สีน้ำยำนะ ว้าวๆเลยนะ ต่อด้วยยำ นี่พี่หนุ่มบอกแล้วมาถ้าไม่มีหอยไม่ใช่พี่หนุ่มนะ นี่หอยใหญ่หอยขาวนะ
พิเศษ
อันนี้พิเศษนะครับแบบนี้เท่าไหร่ครับ100 บาทนะครับนี่ ถ้าอย่างเดียวก็จะ60นะกระปุกเดียว ลูกค้าบอกเอาจุกๆไปเลย2ปุกนะครับ100 บาทนะครับได้ลดไปอีก20แถมได้จุกอีก ดูหอยดูหอยดูหอย นี่ ดูกันชัดๆนะหอยใหญ่หอยขาวนะ มีต่อด้วยยำ ปูม้ากุ้งสดปลาร้านะครับ เมื่อกี้ว่าก็เรื่องของหอยไปแล้วทีนี้มาเป็นปูม้ากุ้งสดนะครับ
สั่งได้เลยค่ะลูกค้าเลือกเลยนะจ๊ะ
แบบนี้ก็จะ100 บาทนะครับ
ปลาร้าไหม ยำเลยเนาะ เอาไปกลางค่ะไหม 60 บาทค่ะ ยำเลยเนาะ
อุ้ยนี่นะให้เยอะมากนะ100 บาทนะ ไม่ว่าจะหน้าไม้หลังไม้ให้เหมือนกันหมดไหมน้องปุ๋ยเหมือนกันนะครับ นี่
แต่ถ้ามาจากพี่หนุ่มอาจจะได้พิเศษหน่อย
ฮะ
บอกว่ามาจากคลิปช่องพี่หนุ่มจะได้
บอกมาจากช่องพี่หนุ่มได้พิเศษหน่อย
บอกได้เลย
นะใครมาบอกมาจากหนุ่มเมืองชล Channel นะน้องปุ๋ยจัดเต็มให้นะครับ แถมเปลือกหอยแครงนะ <laughs>
ค่ะเลือกได้เลยนะคะ60 บาทมะม่วงข้าวโพดใส่
นี่มาอีกแล้วนี่ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ถ้าพี่หนุ่มมาหอยต้องออก
เจ้าพ่อหอยมาเอง
<laughs>
น่ากลัวมากเลยเจ้าพ่อหอย
จะพอหอยพูด
ฉายาฉันว่าจะได้มาเนี่ย
ฉายามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พ่อหอย
ฉายามาจากไหนน้องปุ๋ยฉายามาจากไหน
อยู่ตั้งนานไม่ได้ขายหอยนางรมหอยแครงเลยพ่อมาถ่ายคลิปขายหอยนางรมอย่างเดียวกับหอยแครงอย่างเดียว ปูม้ายังเต็มถังเลยเนี่ย
บุ๋มไม้เต็มถังอยู่เลย เฮีย
FC ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยค่ะขายแต่หอยอย่าง
ขายแต่หอยนะ นี่เป็นยำหมูยอต่อนะครับแหมหมูยอก็ได้ขายอยู่
หมูยอไข่แดง หมูยำเลยไหม
อันนี้จะเป็นหมูยอไข่แดงนะครับแบบนี้ก็จะ100 บาทใช่ไหมน้องปุ๋ย
สองอย่างก็ได้นะ
ตายแล้วเดี๋ยว FC แซวแน่เลยว่าพี่หนุ่มเป็นเจ้าพ่อหอย
ไปดูคลิปหลักฐานได้เลยค่ะ คลิปย้อนหลังร้านนี้มีแต่ขายหอยแครงหอยนางรมเน้นๆ
ถ้าพี่หนุ่มมานะ
พี่หนุ่มก็ชอบหอยขาว
หอยขาวหอยใหญ่
หอยนางรมต้องใหญ่หอยแครงต้องขาว
เออ
สั่งได้นะคะลูกค้า
สั่งได้เลยนะครับนี่ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนี่ ให้ดูนะนี่นะ
อะไรของเหนือเนี่ย เอากุ้งสดปลาร้าค่ะจ้า เพิ่มประกอบเนาะหนูใส่ถ้วยไปเลยเนาะ กุ้งไว้ปิดฝาเดี๋ยวพี่แยกประกอบให้ กุ้งล้าเพิ่มกรอบค่ะ
นี่เป็นหมูยอกุ้งสดหอยแครง ไข่แดง
เห็นไหมไม่เชื่อขายหอยแครงอย่างเดียว
<laughs> ไม่มีหอยใช่ไหม ไม่มีนะพี่หนุ่มจะขาย
มาร้อนๆใหม่ๆทางนี้กันเลย อะไรนะใครเอาอะไร กุ้งปลาร้าเพิ่มกรอบค่ะน้องเสื้อดำ
เขาไม่ได้สั่งหอยพี่หนุ่มก็จะเอาหอยให้นะ
พี่หนุ่มไข่แดงเป็นหอยไปเลย
นี่
สองอย่าง
น่ากินมาก150 บาท
อันนี้ของ
ต่อด้วยกุ้งสด
หอยแครงหอยนางรมค่ะ
หอยแครงหอยนางรมนี่มาอีกแล้วเห็นไหม นะเว้นไปแค่
คิวเดียว
คิวเดียวนะก็จะเป็นหอยต่อนะ
ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
นี่แต่ร้านนี้นะเห็นหอยขายดีๆนะ หอยสดมาก
ไข่หมึกปลาร้าต่อนะคะเดี๋ยวหนูรับตัวด้านข้างเลยนะ น้ำไม่เอาค่ะแม่ปลาร้าไข่หมึกไม่ล้าเป็นมะม่วงข้าวโพดเลยนะ ไข่หมึกไม่ล้าม่วงโพดค่ะ นะคุณซอสตัว สั่งได้นะคะ
ไข่หมึกไม่ล้าม่วงโคตร เผ็ดกลางเนาะ
เผ็ดกลางค่ะไม่ล้านะคะ
ไม่ล้าค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
วันนี้ไม่เหนื่อยเนาะ
ยำเลยยำเลยหรือแยกเครื่องครับ
ไม่ล้าหรอกแต่แม่ค้าล้าแล้ว
หนูใส่ถ้วยไปเลยไหม
ยำเลยหรือแยกเครื่อง
แยกค่ะ
ไม่ก็คือทำงานมาแล้วล้าวันนี้บอกไม่ลา
จ้า
บอกว่ามึงไม่ลาโอเคมึงไม่เหนื่อยโอเค
สรุป
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหม อันนี้
<laughs> กลับไปคุยกันก่อนไหมครับแล้วค่อยมา
คนหนึ่งล้าคนหนึ่งไม่ล้าทำงานที่เดียวกัน
เออ นี่อันนี้เป็นกุ้งสดหอยแครงหอยนางรม นี่นะแบบนี้150 บาทนะครับ นี่มาแล้วเจ้าพ่อหอยมาเอง
ฉายานี้ชอบมากเลย
<laughs> ชอบเลยน้องปุ๋ยตั้งให้
พ่อหอย
ลองนึกสภาพใครเหม็นกินปลาร้าไม่หรอก
เลิศ วันหลังมาลอง
เฮ้ยหอยนางรมผับปลาร้ามันก็อร่อยนะพลอย
นี่เป็นยำกุ้งสด
เขาใส่ปลาร้าอีกทีเขาจะฟาดหัวดู
ได้ยังไม่ถึงคิวเปลี่ยนได้หนู
ลวกได้กุ้งอ่ะ เรารวมกันไหมอ่ะ
จะกินสุกกินดิบสั่งได้เลยถ้ารวมกัน100 บาทนะอย่างเดียว60แนะนำให้สั่ง2อย่างนะตก 50 บาท
ไข่หมึก ไข่หมึกนี่เปลี่ยนเป็นปลาร้าไหมไม่เปลี่ยน
ฟังแม่ค้าก่อน พี่อยากกินอะไร แม่ค้ากำลังรีบสั่ง งั้นพี่ก็สั่งแยก
จ้ะของหนูสรุป
เอาล้าค่ะ
โดนหวานล้อมแล้ว
เราเหนื่อยมันก็ต้องล้าดิวะพลอย
อ่าจ้ะ
นี่ หลังจากเล่นหอยแล้วน้องปุ๋ยบอกหันมาเล่นไข่มั่งนะ อันนี้เป็นยำไข่ปลาหมึกนะครับ
ปลาร้าค่ะ
ขอให้แซ่บเหมือนแม่ค้านะคะ
ปลาร้านะครับ
ได้
แซ่บอยู่ละบอกเลยวันนั้นก็
เห็นไหมเสียงยืนยัน
นะฟังเสียงเอานะครับด้านข้างนะครับ FC ทุกคน
ไปรับติ๊บด้านหลังนะ
<laughs> อันนี้จ้างมาเหรอ นี่
จ้า
อาทิตย์หน้าขอมากินไข่แมงดานะ
ของหนู หนูบอกพี่เลยลูก เอายำ หมูยอกุ้งเนาะ
หมูยอกุ้งลวก
กุ้งสุกก็ไม่สุกนะกุ้งลวก
ปลาร้าไหม
นี่เดี๋ยวมาดูหมูยอกุ้งลวกน้ำปลาร้า
อ๋อลวกก็คือ
แล้วลวกมันไม่สุกเหรอ
ของหนูได้แล้วลูก ลวกของหนูได้แล้วลูก
เดี๋ยว แอดว่ากลับไปเถียงกันที่บ้านก่อนไหม ฮะได้ยินมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ล้าไม่ล้าแล้ว
ไปที่ไหนเขาก็ทะเลาะกันอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อนะ อ๋อ
รักกันรักกัน
รักกันรักกันเดี๋ยวมาแซบ ด้วยกันเหมือนเดิมนะ สั่งไป2อย่างเดี๋ยวไปรุมกันเหมือนเดิมนะ นี่ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับน้องปุ๋ยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ร้อยนึงใช่ไหมคะ หนุ่มเมืองชล
เจ๊เอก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 
หนุ่มเมืองชล